นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ ครอบครัวของยายทิ้งกับตาชายเนี่ย มันแสนที่จะยากจน แกมีลูกสองคนเป็นผู้ชายคนผู้หญิงคน ต่างก็มีลูกมีผัวมีเมียกันแล้วก็ไปหากินทำงานก่อสร้างเสร็จแล้วก็เอาลูกมาฝากยายทิ้งกับตาชายไว้ทั้งหมด4คน ของลูกสาว2ลูกชาย2บอกว่าทำงานแล้วจะส่งเงินมาให้ ตอนแรกๆลูกสาวก็ส่งเงินมาให้ทุกเดือนตอนที่ลูกยังอ่อน ต่อมาลูกสาวก็บอกก็เลิกกับผัวแล้วก็ต้องทำงานส่งลูกคนเดียว พ่อเด็กไม่สนใจ ส่วนลูกชายก็ส่งดีตอนแรกเหมือนกัน นะ ต่อมาก็ไม่ส่ง ยายทิ้งก็จะคอยดูหลาน ส่วนตาชายก็จะไปเก็บของเก่าบ้าง ตกเย็นก็มาสานแหไว้ขาย 2-3 ปีหลังนี่ลูกชายบอกจะไปลงเรือตังเก ลูกสะใภ้ก็ไปมีผัวใหม่ ลูกชายก็เลยหายเงียบไปไม่ส่งเงินไม่มีวี่แววที่จะกลับมาด้วย ส่วนลูกสาวก็ไม่เคยส่งเงินมาเลย3 ปีแล้วที่อยู่กันอย่างอดอดอยากอยากเด็กๆก็ไม่ได้เรียนหนังสือ ไอ้เปียนะอายุ7 ขวบไอ้เปรี้ยว6 ขวบอันนี้เป็นลูกของลูกสาว แล้วก็ยังมีไอ้จอมกับสมใจซึ่งเป็นผู้หญิงคนเดียว ทั้งสองคนหลังนี่เป็นของลูกชาย อายุก็ไล่เลี่ยกัน สมใจนั้นอายุประมาณ5 ขวบ ช่วงนี้ยายทิ้งต้องออกหาของเก่าช่วยตาชายขาย ได้เงินก็ซื้อข้าววันละโล2 โลก็ไม่พอจะให้หลานกินครบ3 มื้อ จะมีก็แต่มื้อเย็นที่จะได้กินอิ่ม ถ้าเหลือข้าวก้นหม้อก็จะได้กินกันคนละคำสองคำ เย็นนี้สองตายายได้ข้าวมา2 โล กับไข่พะโล้ถุงหนึ่งที่ขอน้ำเขาเยอะๆยายทิ้งหุงข้าวเสร็จก็แบ่งไข่พะโล้กับตาชายคนละครึ่งลูก เพราะคิดว่า ตัวกับผัวนี่ต้องมีแรงหาเลี้ยงหลานสองคนก็เลยกินซะลูกหนึ่ง ก็ยังมีไข่เหลืออีกใบเดียว ส่วนหมูนะไม่มีหรอกเพราะเงินไม่มีพอที่จะซื้อได้เต็มที่ก็เลยขอน้ำ แล้วก็เอาไข่มา2 ฟอง ยายก็ตักข้าวใส่จานให้หลานคนละจานแยกไปกินอีกวงหนึ่ง มีไข่อยู่ฟองเดียว เด็กๆก็ตักน้ำพะโล้ราดข้าวทุกคนก็ใช้ช้อนกดลงไปที่ไข่ แต่ไข่มันแข็งก็กลิ้งไปกลิ้งมาในชาม ไอ้เปรี้ยวก็เลยตักไข่ทั้งลูกใส่ปากตัวเองอมไปทั้งลูกเลย ไอ้เปียกับไอ้จอมเห็นอย่างนั้นก็ไม่พอใจไอ้เปียต่อยเปรี้ยงไปที่แก้มของไอ้เปรี้ยวไข่กระเด็นออกจากปากกระเด็นตกน้ำคลำที่อยู่ใต้ถุนกระต๊อบไป ไอ้จอมก็ลุกขึ้นถีบไอ้เปรี้ยว ก็เลยชกต่อยวางมวยกันจนชามข้าวนี่หกเกลื่อนหมด สมใจเนี่ยไปนั่งร้องไห้อยู่ติดข้างฝาตาชายก็ถือไม้เรียวที่เหลาเหน็บไว้บนหลังคาออกมามึงตีกันทำไมไอ้หายข้าวปลาไม่ต้องแดกกันนะหกหมดแล้วยายทิ้งก็เข้ามาห้าม ตาชายก็ถามว่าใครหาเรื่องก่อนฮะ ไอ้เปรี้ยวก็บอกว่าไอ้เปียมันต่อยหนูก่อน มึงต่อยมันทำไมฮะ ก็มันเอาไข่ไปกินคนเดียวไม่แบ่งใครนะไอ้เปียมันว่างั้นอ้าวเอ็งทำไมทำนิสัยแบบนี้ล่ะไอ้เปรี้ยวทำไมถึงไม่แบ่งกัน ก็ไข่มันเหนียวอ่ะ ตักไม่ออกกันหนูรำคาญก็เลยตักใส่ปากแต่ไอ้เปียมันต่อยหนูจนไข่ตกใต้ถุนไปแล้ว ตาชายก็ตีหลานไม่ลงนึกสังเวชอยู่ในใจว่าโอ้ทำไมถึงได้เกิดมาลำบากยากแค้นอย่างนี้ ยายทิ้งก็พาสมใจไปอาบน้ำล้างขี้มูกขี้ตาให้สะอาดสะอ้านแล้วปลอบให้หยุดร้อง อยู่มาไม่นานก็มีครอบครัวหนึ่งมาปลูกบ้านใหม่อยู่ไม่ห่าง เป็นบ้านหลังใหญ่ พอเขาปลูกบ้านเสร็จก็มียายแก่ๆคนหนึ่ง แล้วก็มีพ่อแม่แล้วก็ลูกสาววัย3 ขวบคนหนึ่งมาอยู่ ไอ้เปรี้ยวก็แอบมองเด็กผู้หญิงคนนี้แต่งตัวสวยนุ่งกระโปรงอุ้มตุ๊กตา ยายก็คอยป้อนข้าวป้อนขนม แต่เด็กน้อยก็ไม่ค่อยอยากจะกิน ยายต้องหลอกล่อสารพัดไอ้เปรี้ยวก็คิดในใจอุ้ยเป็นกูหน่อยไม่ได้จะซัดให้เกลี้ยงเลยไม่ต้องให้มาป้อนหรอก ไอ้เปรี้ยวก็แอบกลืนน้ำลายเอือกเอือกเอือก ส่วนพ่อแม่เด็กนะเขาคงขับรถไปทำงาน บ้านเนี้ยเขายังทำไม่เสร็จยังไม่ได้ทำรั้ว ไอ้เปรี้ยวได้ยินว่าวันนี้เป็นวันดี ย้ายเข้ามาอยู่ก่อนทำบุญบ้านเสร็จก็จะต่อรั้วบ้านเลย ในเช้าของวันอาทิตย์ ไอ้เปรี้ยวก็มาแอบมองบ้านนั้นเหมือนเดิมเพราะว่าดูอบอุ่นดี เด็กผู้หญิงคนนั้นก็เล่นอยู่หน้าบ้านบ้างบนระเบียงบ้านบ้างมีของเล่นเยอะแยะ เช้านี้พ่อกับแม่ของเด็ก นำเอาเป็ดไก่เหล้าแล้วก็ผลไม้มีกล้วยมีมะพร้าว แล้วก็ผลไม้อื่นๆอีก2 ถาดใหญ่นำมาไหว้ที่ศาลพระภูมิแล้วก็ศาลตายาย เสร็จแล้วสองผัวเมียก็เดินเข้าบ้านไปหลังจากจุดธูปเสร็จ ไอ้เปรี้ยวนี่หัวใจพองโตวิ่งไปบอกไอ้เปียกับไอ้จอมมาดู แล้วก็ให้สมใจรออยู่ที่บ้าน ไอ้เปรี้ยวเอาถุงมาด้วย มันทั้งสามก็ค่อยๆย่องไปที่ศาล เทผลไม้ในถาดใส่ถุงให้ไอ้จอมวิ่งเอาผลไม้ไปก่อน ไอ้เปียไอ้เปรี้ยวเอาเป็ดไก่ไปทั้งสี่ตัวเลย เมื่อเวลาผ่านไปสองผัวเมียเจ้าของบ้านเขาจะออกมาลาของไหว้ไปกิน ก็ต้องตกใจว่าทั้งเป็ดทั้งไก่ส้มองุ่นนี่หายเกลี้ยง นะ พอยายของเขารู้ก็ตะโกนด่าไอ้โจร500ไอ้ผีเปรตมันอดอยากมาจากไหนวะถึงได้มาขโมยของไหว้อย่างนี้พ่อกับแม่เด็กก็บอกว่าแม่ช่างมันเถอะคิดว่าทำทานหยุดด่าเถอะ ทางด้านไอ้เปรี้ยวกับพี่น้องก็ยกไก่ทั้งตัวเป็ดทั้งตัวยกขึ้นมากัดกินโดยแบ่งกันกัด ยังมีเป็ดกับไก่อีกอย่างละตัวยังไม่ได้กินไอ้เปรี้ยวก็บอกเก็บไว้ให้ตากับยาย ไอ้เปียก็บอกว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นตากับยายก็รู้สิแล้วพวกเราก็จะโดนตีไหมอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกกูยอมโดนตีพวกมึงบอกว่ากูขโมยคนเดียวก็แล้วกันกินต่อเหอะ อร่อยดีนะเกิดมาไม่เคยกินเลย ไอ้เปรี้ยวมันพูดพร้อมกับฉีกน่องไก่ส่งให้สมใจกิน ทั้งสี่คนก็กินเป็ดกินไก่จนอิ่มแล้วตามด้วยผลไม้ แต่ก็ยังรู้จักเก็บไว้ให้ตากับยาย ตกเย็นยายทิ้งตาชายรู้เรื่องก็ตีไอ้เปรี้ยวไปหลายที ไอ้เปรี้ยวยอมรับแต่เพียงคนเดียว แต่ว่ายายทิ้งก็ห้ามบอกว่าไหนๆมันก็ขโมยมาแล้วก็กินกันนะวะ วันหลังก็อย่าทำอีกก็แล้วกัน เสร็จแล้วยายทิ้งก็ค่อยๆแล่เนื้อไก่และเป็ดไม่กล้าสับกลัวคนจะได้ยิน ตาชายก็หยิบไก่ใส่ปาก มันเป็นกับข้าวที่อร่อยที่สุดยิ่งเนื้อเป็ดพะโล้ด้วยแล้ว ตาชายนี่น้ำตาซึมนะคิดในใจว่าโอ้วาสนาเรา จะได้กินของดีๆทั้งทีก็ต้องขโมยเขากินลักเขากิน ยายทิ้งก็มองหน้าตาชายก็พอจะเข้าใจจะคิดมากไปทำไมวะตา กินให้มันมีชีวิตรอดไปเถอะ ยายทิ้งก็ปาดน้ำตาเหมือนกัน ตาชายก็สอนหลานๆว่าให้ยอมอด อย่าไปขโมยใครเขาอีกเขาจับได้เนี่ยถึงขั้นติดคุกติดตารางนี่มันจะยิ่งลำบากหนัก ไอ้เปรี้ยวก็คิดในใจว่ายอมอดอย่างเสือทนนอนเหมือนหมาอย่างนั้นเหรอ เมื่อท้องมันร้องกว่าจะถึงเย็นมันก็ทรมานเหลือเกินบางครั้งหน้ามืดต้องกินน้ำประทังชีวิตไปทั้งวัน ระยะนี้เจ้าเปรี้ยวก็เดินตระเวนไปทั่วเอากระสอบปุ๋ยไปใบหนึ่ง ส่วนน้องอีก3คนไม่กล้าออกไปไหน ถึงเจ้าเปียจะโตกว่าเพื่อนแต่ว่าเปียก็ตัวเล็กแคะแกรนจะไปรับจ้างใครก็คงไม่ไหว ตากับยายก็บอกให้ดูน้องเจ้าเปียก็เลยต้องอยู่บ้านตามคำสั่งตายายเหมือนกับลูกนกที่ตายายต้องมาป้อนอาหารตอนเย็น บางวันก็ต้องกินข้าวคลุกน้ำปลาเพราะเงินไม่พอซื้อกับข้าว วันนั้นไอ้เปรี้ยวย่องมาขโมยกล้วยที่ร้านกล้วยทอดในหมู่บ้านเจ้าของกำลังวุ่นอยู่กับการทอดกล้วยไม่ได้สนใจเข่งกล้วยข้างหลัง ไอ้เปรี้ยวหยิบกล้วยใส่กระสอบมา4 หวี แบกกลับบ้านจนหลังแทบหักเพราะตัวมันเล็ก กล้วยเนี่ยยังห่ามอยู่แต่ด้วยความหิวทั้ง4คนก็กินหมดไป2 หวีเหลืออีก2 หวีก็เอาผ้าห่มผืนเก่าๆที่มีอยู่คลุมไว้ ไอ้เปรี้ยวออกจากบ้านแต่ละวันก็ภาวนาให้เจอของกิน วันนี้มันเดินลัดเลาะไปตามสวนของชาวบ้านที่อยู่ไกลออกไปก็ไปเจอชมพู่ลูกสีแดงดกเต็มต้น ไอ้เปรี้ยวก็เก็บลูกที่อยู่เตี้ยๆใส่กระสอบ เดินเก็บได้พอประมาณก็ได้ยินเสียงเจ้าของสวนชมพู่เขาตะโกนด่ามาแต่ไกล ใครมาขโมยชมพู่กูวะไอ้เด็กเวรไอ้เปรี้ยววิ่งไม่คิดชีวิตเลย เท้าที่ไม่เคยใส่รองเท้าเหยียบโดนเศษแก้วเลือดอาบ ไอ้เปรี้ยวก็ไม่รู้ วิ่งถึงบ้านโยนกระสอบชมพู่ให้ไอ้เปีย แล้วก็เดินไปเอาน้ำล้างแผลที่ฝ่าเท้าไปหยิบยาเส้นจากถุงใหญ่ที่ตาแบ่งไปสูบวันละนิดวันละหน่อย หยิบเอายาเส้นมาปิดแผลห้ามเลือด ฉีกผ้าคีริ้วมัดแผลไว้ ไอ้เปียก็ถามว่ามึงไปโดนอะไรมาไว้เปรี้ยว ไอ้จอมกับสมใจก็มานั่งล้อมดู สงสัยจะโดนเศษขวดบาดช่างมันเถอะมากินชมพู่กันเถอะ ต่างก็นั่งกินชมพู่ที่ไอ้เปรี้ยวขโมยมาด้วยความหิวโหย วันต่อมา เจ้าเปรี้ยวก็ปวดแผล ก็คงอีกหลายวันถึงจะหายก็เลยต้องนอนอยู่กับบ้านโดยที่ไม่ได้บอกยายตา บ่ายโมงทั้งสี่ก็พากันหิวเสียงท้องมันร้องแข่งกัน ไอ้เปรี้ยวก็นอนน้ำตาคลอนึกถึงเด็กผู้หญิงที่อยู่บ้านที่ตัวเคยขโมยเป็ดไก่ว่าโอ้ชีวิตเขาช่างแสนดี แต่ทำไมบ้านเราถึงต้องจนขนาดนี้ พ่อแม่เรานี่ไปอยู่ไหนกันหมดหนอ ไอ้เปรี้ยวก็แข็งใจลุกขึ้นหยิบกระสอบเดินขากระเพลกออกจากกระต๊อบไป ไอ้เปรี้ยวก็แอบมองไปเรื่อยว่าพอจะมีของกินที่ไหนให้ขโมยบ้าง มันก็ไปเจอบ้านหนึ่งเขาทำปลาช่อนตากแห้งไว้แขวนใส่กระด้งไว้ เขาแขวนกระด้งไว้2 อันมีปลาอยู่เต็มกระด้ง ไอ้เปรี้ยวขึ้นไปยืนบนโอ่งน้ำฝนเอื้อมมือหยิบปลาใส่กระสอบ เหลือไว้ให้เจ้าของบ้านกระด้งหนึ่งเพราะว่า มันแขวนห่างโอ่งน้ำไอ้เปรี้ยวหยิบไม่ถึง พอลงจากโอ่งก็มีหมาเจ้าของบ้านวิ่งมาเห่าทำท่าจะกัด ไอ้เปรี้ยววิ่งหนีหมาก็กระโจนงับน่องไอ้เปรี้ยว ไม่มีใครมาไล่หมาเพราะเจ้าของบ้านเขาคงจะไม่อยู่ ไอ้เปรี้ยวสู้สุดฤทธิ์เพราะหมาตัวไม่ใหญ่มากนักแต่ตูดก้นเจ้าเปรี้ยวก็โดนหมากัดไปหลายเขี้ยวกว่าจะหลุดออกมาได้กลับบ้านด้วยอาการสะบักสะบอม ไอ้เปรี้ยวก็โยนกระสอบปลาเค็มให้ไอ้เปีย แล้วก็ถอดเสื้ออาบน้ำค้นหายาหม่องของยาย ให้สมใจทาตามรอยเขี้ยวหมาที่มันกัด จนไอ้เปรี้ยวระบมไปหมด ที่ฝ่าเท้าก็ยังไม่หาย ส่วนไอ้เจ้าเปียก็ก่อไฟย่างปลาไปดูข้าวในถังก็เห็นมีอยู่ประมาณกำมือเดียว ก็เอามาต้มข้าวต้มใส่น้ำเกือบจะเต็มหม้อ ไอ้เปรี้ยวก็บอกไม่ต้องซ่อนปลาที่เหลือนั่นน่ะถ้าตาจะตีก็ให้ตีตัวเองเพียงคนเดียว ทุกคนก็กินปลาย่างกับน้ำข้าวกินอิ่มมาปรากฏว่าไอ้เปรี้ยวไข้ขึ้น ตกเย็นตายายรู้เรื่องว่าไอ้เปรี้ยวขโมยปลาชาวบ้านมาก็ตี ตีทั้งที่ไอ้เปรี้ยวนอนอยู่โดยที่ไม่รู้ว่าไอ้เปรี้ยววัย6 ขวบนี่นอนเจ็บอยู่ ไอ้เปียกับไอ้จอมมากอดขาตา บอกว่าไอ้เปรี้ยวมันทนเห็นทุกคนหิวไม่ไหว มันก็หิวจนปวดท้องก็เลยไปขโมยปลามาแล้วก็โดนหมากัดเท้าก็โดนแก้วบาดมาอย่าตีมันเลย ตาก็บอกว่ามึงอะแสบมากนะไอ้เปรี้ยวสอนไม่จำริเป็นขโมยตั้งแต่เล็กๆตาก็โยนไม้ทิ้งไปแล้วจับตัวไอ้เปรี้ยวปรากฏว่าตัวร้อนจัดไข้ขึ้นสูง ยายทิ้งก็กรอกยาทำใจให้ไอ้เปรี้ยวกินไปครึ่งห่อ แล้วก็บอกกับเจ้าเปรี้ยวว่า ถึงหิวก็ต้องอดทนอย่าไปขโมยเขา โตขึ้นทำงานได้ก็ไม่อดไม่อยากอีกแล้ว ปรากฏว่าไม่กี่วันต่อมายายล้มป่วยนอนสม ตาก็ต้องหาของเก่าคนเดียว ไอ้เปรี้ยวก็ยังเป็นไข้เพราะว่าแผลมันเหมือนจะอักเสบติดเชื้อ ตกเย็นตาถือข้าวมาประมาณสักโลเดียวกับเกลือป่นห่อหนึ่งเสร็จแล้วก็ต้มข้าวต้มโรยเกลือแบ่งกันกิน ตาก็ป้อนข้าวให้ยายทิ้งที่นอนหนาวสั่นน้ำตาไหล มีทำใจอยู่แค่ห่อเดียว ถ้าให้ยายกินไอ้เปรี้ยวก็ไม่มีกินถ้าแบ่งคนคนละครึ่งยามันก็คงจะน้อยไปสำหรับยาย ไอ้เปรี้ยวเห็นตาชายหยิบซองยาขึ้นมาดู ก็รีบบอกตาชายบอกว่าให้ยายกินเถอะ หนูดีขึ้นแล้วล่ะ ยายก็นอนครางทั้งคืน จนเสียงเงียบไปประมาณตี 3 สมใจก็ปวดท้องลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำยังไม่หลับ ตาชัยก็รู้ว่า สมใจท้องเสียก็เลยลุกขึ้นต้มน้ำอุ่นให้สมใจกิน แล้วก็ป้อนยาธาตุที่เหลือก้นขวดตั้งแต่ครั้งไหนไม่รู้ เอาไปป้อนสมใจ อาการสมใจก็ดูแย่ลง ไอ้เปรี้ยวตัวแสบก็ปวดแผลเหลือเกินโดยเฉพาะแผลที่ฝ่าเท้ามันก็แอบร้องโอยโอยโอยเบาๆตาชัยก็ถอนใจเดินไปคลำดูตัวยายว่าไข้ลดหรือยัง ก็ต้องตกใจปรากฏว่ายายนอนนิ่ง ตาชัยเอามือไปอังตรงจมูกก็ไม่มีลมหายใจแล้ว ยายทิ้งตายแล้ว ตาชัยนั่งอึ้งมองดูเมียมองดูหลานที่ป่วยหนักทั้งสองน้ำตาไหลอาบแก้ม ตาไม่ได้โวยวายอะไร รุ่งเช้าพอฟ้าสางตาเดินไปร้านค้า ขอเซ็นยาเบื่อหนูซองหนึ่งน้ำแดง2 ขวด ตาเทน้ำแดงที่ยังไม่ได้ใส่น้ำแข็งใส่ขันฉีกยาเบื่อหนูทั้งซองลงไปคน เสร็จแล้วก็เรียกเจ้าเปียกับเจ้าจอมให้กินน้ำขวดคนละครึ่งแก้วพลาสติกใบเก่า เด็กทั้งสองก็รีบรับไปดื่มด้วยความดีใจเสร็จแล้วก็เรียกเปรี้ยวให้ดื่ม บอกจะได้หายป่วยเร็วๆไอ้เปรี้ยวก็ดื่ม สมใจที่นอนหมดแรงอยู่ตาก็จับกรอก ที่เหลือตาก็กินหมด ทุกคนอยู่ในอาการที่ทุรนทุรายอยู่พักใหญ่ก็สิ้นใจ ตาชัยตัดสินใจฆ่ายกครัวเพราะทนความลำบากไม่ไหวยายทิ้งก็มาตายจาก ปิดฉากชีวิตไอ้เปรี้ยวตัวแสบ แล้วก็ชีวิตที่แสนที่จะลำบากยากจน อยากจะเตือนลูกๆที่มีลูกแล้ว ก็เอาไปให้ตาเลี้ยงยายเลี้ยง แล้วไม่ส่งเสีย นะครับ ระวังจะเป็นเหมือนกับเหตุการณ์เรื่องที่อาจารย์ยอดเล่าให้ฟังวันนี้นะครับแล้วท่านจะต้องเสียใจไปตลอดชีวิตทีเดียว มาถึงเรื่องของบาปบุญคุณโทษท่านผู้ฟัง เมื่อตอนที่คุณกมลยังเป็นเด็กเนี่ย แกย้ายบ้านจากปากน้ำ คือเคยอาศัยอยู่ในตัวเมืองแล้วก็ไปอาศัยอยู่ที่ตำบลแพรกษา ซึ่งในสมัยก่อนนั้นไม่ค่อยจะมีคนรู้จักกันนักเป็นหมู่บ้านที่ห่างไกลความเจริญมาก รอบๆหมู่บ้านก็ปกคลุมไปด้วยป่าหญ้าตามพื้นถนนก็เป็นดินลูกรังแดงๆส่วนบริเวณที่ยังไม่มีบ้านปลูกก็เป็นดินดำมีหนองน้ำที่กว้างใหญ่ ซึ่งก็นับว่าเป็นตำบลหนึ่งที่มีอากาศบริสุทธิ์ท่ามกลางธรรมชาติ ครอบครัวของคุณกมลเพิ่งจะย้ายมาอยู่ ตามความคิดของแกในตอนเด็กนะเมื่อที่นั่นไกลจากตลาดในเมืองมาก ถ้าจะเข้าไปในเมืองทีไรก็ต้องเดินไปถึงปากทางเพื่อที่จะนั่งรถต่อไปตลาด แต่ถึงยังไงเพื่อนบ้านทุกคนก็ให้การต้อนรับอย่างดี คุณกมลก็รู้สึกว่ามีความอบอุ่นมากเพื่อนบ้านทุกคนมีน้ำใจโอบอ้อมอารี ช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ครอบครัวของคุณกมลในวันธรรมดาจะไม่มีคนอยู่บ้าน เพราะว่าพ่อแม่ไปทำงาน พี่ชายแล้วก็ตัวคุณกมลเองก็ต้องไปโรงเรียน เพื่อนบ้านจะคอยดูแลแทนเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วทุกๆคนในหมู่บ้านต่างก็กลัวขโมยจะขึ้นบ้านกันทั้งนั้น เมื่อถึงวันเสาร์และวันอาทิตย์ แม่ของคุณกมลก็จะทำอาหารแจกทุกๆบ้าน เพื่อเป็นการตอบแทนที่ช่วยดูแลบ้านให้ ซึ่งแม่ ก็ถือว่าเป็นการตอบแทนด้วยน้ำใจ บางทีแม่ก็นัดแม่บ้านมาทำข้าวมันส้มตำรับประทานร่วมกัน ในตอนนั้นก็ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิด ทีนี้มีเพื่อนบ้านคนหนึ่งที่ชื่อแสง ภรรยาของเขาชื่อทองมีลูกสาวชื่อจัน มาชวนคนในหมู่บ้านเล่นแชร์กัน นายแสงนี่เป็นช่างซ่อมเครื่องยนต์เปิดอู่ซ่อมรถที่บ้านตัวเอง นายแสงก็หาคนที่เล่นแชร์ได้ทั้งหมด19มือมือละ200บาท ซึ่งก็นับว่าเป็นเงินมากพอสมควรสมัยนั้น นายแสงก็มาชวนแม่ของคุณกมลให้เล่นด้วยโดยอธิบายว่าถ้าเล่นอีกมือนึงก็ครบ20มือ แล้วก็จะได้มีเงินก้อนถึง 4,000 บาท แม่ก็เลยตกลงเล่นแชร์ด้วย ทุกๆเดือนนายแสงต้องมาเก็บเงินแชร์นายแสงจะต้องมาคุยเรื่องเงินแชร์เสมอว่าใครเปียไปก่อน เป็นเงินดอกเท่านี้บาทเท่านั้นบาทแม่ของคุณกมลก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจอะไรเท่าไหร่ฮะ แม่เชื่อใจนายแสงมากคิดอยู่แต่ว่าถ้าส่งเงินครบก็จะได้เงินก้อน ตามจำนวนที่นายแสงเคยบอกเอาไว้ เมื่อถึงกำหนดเงินแชร์งวดสุดท้ายที่นายแสงจะต้องให้แม่คุณกมล แม่ก็เฝ้าแต่รอว่าเมื่อไหร่นายแสงจะเอาเงินมาให้สักที รอจน2 ทุ่มกว่านายแสงก็มาบอกเงินยังไม่ได้วันนี้แต่จะได้ภายในอาทิตย์นี้ แม่ก็ไม่ว่าอะไรเพราะว่าเห็นใจคนเก็บเงินอย่างนายแสงคงจะเก็บเงินยังไม่ครบ พอประมาณ1 อาทิตย์ตามสัญญาว่าจะเอาเงินมาให้ พอดีตรงกับช่วงที่แม่เดือดร้อนที่จะต้องนำเงินสักก้อนหนึ่งไปลงทุนค้าขายที่ตลาดกับญาติพี่น้อง แม่ก็เลยให้พี่ชายคนโตไปตามนายแสงมาพบ เมื่อนายแสงมาแม่ก็อธิบายว่าจะต้องใช้เงินเพื่อจะเอาไปลงทุน นายแสงกลับพูดว่าฉันไม่มีเงินให้หรอกมีอยู่แค่500เนี่ยจะเอาเปล่าวะฉันมีแค่เนี้ย แม่ก็รับเงินไว้แล้วก็พูดไม่ออกได้แต่ร้องไห้ที่เสียรู้นายแสง เป็นครั้งแรกเลยที่คุณกมลเห็นแม่ร้องไห้ พอเช้าวันรุ่งขึ้นแม่ของนายคุณกมลก็ตื่นแต่เช้า เตรียมของทำบุญเพื่อว่าท่านจะได้ไม่ไปเสียรู้ใครอีกต่อไป ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาแม่ของคุณกมลก็จะทำบุญทุกวัน สอนลูกๆให้เป็นคนใจบุญ ทำดีถึงไม่มีกินดีกว่าเป็นคนมีกินเพราะหลอกลวงเอาของคนอื่นเข้ามากิน แม่ในระยะนี้ไม่ค่อยไปมาหาสู่กับใครๆ ถึงวันพระท่านก็ไปถือศีลที่วัดพอตอนสายๆแม่ก็จะกลับบ้าน ระหว่างทางท่านเดินไปชน คนแก่ตาบอดคนหนึ่ง ผู้ชายตาบอดคนนี้แกขายลอตเตอรี่ในมือแกถือลอตเตอรี่อยู่ แม่ก็ช่วยพยุงแกให้ลุกขึ้นแล้วก็ขอโทษแกแกตาบอดแกยิ้ม แกก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอก ฉันก็ขาไม่ค่อยดี หนูช่วยซื้อลอตเตอรี่หน่อยสิเหลือใบสุดท้ายแล้ว แม่ก็เลยซื้อลอตเตอรี่กลับบ้านพอถึงงวดที่ลอตเตอรี่ออกลอตเตอรี่ก็ถูกรางวัลที่สอง ทุกวันพระแม่จะต้องไปทำบุญตักบาตรทุกครั้งนี่ก็เป็นบุญอย่างหนึ่งถ้าเราสร้างกรรมดีไว้ผลกรรมที่ได้ก็ต้องดีด้วย ในระยะนั้นไม่นานครอบครัวนายแสงก็แย่ลงคนงานในอู่ของนายแสงเริ่มไม่ยอมทำรถ คนงานเหล่านั้นต้องการค่าแรงค่าจ้างเพิ่ม แต่นายแสงไม่ยอมจ่ายเพิ่มคนงานก็ลาออกไปทีละคนสองคนเรื่อยๆพวกคนงานก็พากันปรึกษาแม่ของคุณกมลว่าจะไปหางานที่ไหนทำกันดี นายแสงพอรู้ว่าคนงานเหล่านั้นมาที่บ้านคุณกมลก็เดินมาพูดจาด่าว่าแม่ของคุณกมล หาว่าที่แม่รวยขึ้นมาก็เพราะโกงเงินแชร์ของนายแสงไปดูเอาเถอะคนเรามันกลับคำพูดแล้วยังจะมาพูดจาถากถางให้คนอื่นเขาเสียหายอีก ยังมีคนงานอยู่อีกสองคนที่ยังอยู่ในอู่นายแสง ภรรยานายแสงตอนนั้นเริ่มแต่งตัวแต่งหน้าเพื่อที่จะยั่วคนงาน ตัวนายแสงเองก็เริ่มดื่มเหล้า ทุกครั้งที่กลับบ้านก็เมาหัวราน้ำทุกครั้งไปบางทีก็ไปนอนค้างที่อื่นก็ปล่อยให้ภรรยาของตัวเองอยู่บ้าน2 ต่อ 2กับคนงาน ส่วนลูกสาวนายแสงก็ขอไปเที่ยวไปค้างบ้านเพื่อนตัวนายแสงเองก็ไม่รู้ว่าลูกสาวของตัวไปกับเพื่อนผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย ในที่สุดข่าวก็เริ่มกระจายไปอีก บอกว่าภรรยานายแสงเนี่ยได้เสียกับคนงาน ตอนแรกก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะนายแสงไม่เชื่อว่าภรรยาตัวเองจะนอกใจนายแสงก็ยังเมาไม้ไม่ยอมกลับบ้านอีกอยู่อย่างนั้นแหละ จนกระทั่งภรรยานายแสงเริ่มตั้งท้องแล้วก็หนีไปกับคนงานหนุ่มนั้น ยังไม่สาใจภรรยานายแสงขนข้าวของทุกอย่างในบ้านนายแสงไปหมดไม่เหลืออะไรไว้เลย ภรรยานายแสงหนีไปแล้วเงินทองก็หมดแล้วนายแสงก็เริ่มกู้หนี้ยืมสินคนอื่นเข้าไปทั่วจนมีหนี้ท่วมตัว เมื่อลูกสาวนายแสงกลับมาบ้านทราบว่าแม่ตัวเองหนีไป ลูกสาวนายแสงก็เสียใจมากก็เริ่มเที่ยวเตร่กับเพื่อนต่างเพศ เริ่มกินเหล้ากับพวกจิโกในหมู่บ้านเมาไม้พอกันทั้งพ่อทั้งลูก แต่ลูกสาวนายแสงบุญน้อยถูกพวกจิโกในหมู่บ้านรุมขืนใจเสียสติไม่เป็นผู้เป็นคน ถึงลูกสาวนายแสงจะเสียสติก็ยังไม่วายจะถูกรุมขืนใจอีก จนในที่สุดท่าไหนไม่รู้ผูกคอตาย นายแสงก็ยิ่งกราดกลุ้มขึ้นมาอีกดื่มเหล้ามากจนกระทั่งพูดภาษาคนไม่รู้เรื่อง ไม่มีใครที่จะสามารถห้ามไม่ให้นายแสงกินเหล้าได้ได้แต่ปล่อยให้แกกินต่อไป และตัวนายแสงก็ต้องไปเดินไปปากทางทุกวัน ถามว่าไปทำไมทุกวันบอกว่าไปรอการกลับของภรรยาของแก นายแสงแกจะข้ามถนนไปข้ามถนนมา จนในที่สุดวาระสุดท้ายของนายแสงก็มาถึง นายแสงถูกรถบรรทุกดินทับตาย คุณกมลได้ทราบมาว่าในสมัยหนุ่มๆนายแสงก็เป็นหัวหน้าจิโกเกกะเกเร ชวนเพื่อนๆฉุดผู้หญิงถิ่นอื่นๆมารุมข่มขืน ผลกรรมที่ตามมาทันก็ได้มาตกอยู่กับลูกสาวของนายแสงเอง เมื่อก่อนที่นายแสงจะแต่งงานกับภรรยานายแสงก็ไปแย่งภรรยาตัวเองมาจากคนรักเก่าของเขา ซึ่งในที่สุดภรรยาของนายแสงก็ต้องถูกคนอื่นเอาตัวไปโดยที่ไม่กลับมาอีกเลยครับ คุณกมลก็เลยเชื่อว่าใครทำสิ่งใดไม่ว่าดีหรือชั่วในชาตินี้ไม่ต้องรอให้ถึงชาติหน้าหรอกครับไม่วันใดวันหนึ่งก็ย่อมได้รับผลตอบสนองแน่นอนไม่ช้าก็เร็วครับ เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ